กูไม่รู้จะเรียกยังไงแล้วเออกูบ่ำมา
ออกจากข
Prepare for battle. Select your hero.
ำได้เป็นแทงว่ะ โชคดีละกันทุกคน เอื้อ
One small step at a time.
มันไปอ่านเรื่องหนึ่งนี่แหละ เป็นแรงบันดาลใจมันแต่งเกี่ยวกับเยเย่เหมือนกัน feel นั้น
Don't put words in my mouth.
แล้ว คือมัน คือมันเขียนแบบปวดแสบปวดร้อนจากการยึดปากอีคนอมมันปวดกูแบบมันฮะคือ
แสบปากไง มาเสียดสี
แบบปากบวมเพราะอมรวยคือฮะ
แบบอิ่มเลยล่ะ
คือมึงต้องอะไรขนาดนั้นวะนะ
อู้เต็งแต่อย่างเซียน
อีเรื่องเดียวกับรูล่างนั่นแหละ
<laughs> ขำเป็นไม้เบสบอล หาเพื่อนไม่เจอ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรโทษทีแตะรถไปเลย นี่เข้าไปฆ่านั้นมาแคสซิดี้แต่ฆ่าได้นะเหมือนแอดเรากำลังจะยิงใครสักคนตายแล้วโลละแต่มันยังไม่ตายหรอกเขาชอบเล่นฮาศาสตร์ฮาศาสตร์สนุกแต่แม่งเวียนหัวไปหน่อย
และ และทำไง
ตอนนี้แหละพี่แนทเป็น healer คนเดียวนะระวังด้วยนะระวังมันโถม damage นะเดี๋ยวรอทีมมาก่อนก็ได้
โอ้
ระวังนะ
โอ้
We need to get that robot back! We'll achieve it next time.
<laughs> มันวาร์ป
มันวาร์ปหนีอ่ะเต็ง
The enemy's starting to move their barricade! Emergency treatment incoming!
อุ้ยเราต่อยตาย
Can't handle the heat! Stay out of my way!
โอ้ตัวนี้หลังไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยแอดเราเล่นดีว่ะแต่ลดคืนให้ด้วย แต่มันน่าจะตายนะตายจริง สวยพี่ไนท์เก่งมาก
ไล่ติดตูด
<laughs> ตีนถีบถีบถีบ เหลือใครเกจิเหรอ
โอ๊ะ ไหวไหม
ไหว ชิริโกะ เสียสีไปดีอีดำ อ้าวชิริโกะวาร์ปมาแบบนี้
เฮ้ย
ไม่นึงนะเราอยู่หน้าบ้านเขาไกลมากไปยะ
เป็นไรจะเล่น
อุ้ยโอ้โหมันต่อยกูตาย
เล่นหนังเกียร์ อ้าวกู
โอ้เกือบฆ่ามันได้แล้วเชียว อะ
อ้าว
โจเจิ้นเรามันไม่ดูใต้ตีนมันเองว่าดูฟิตแม่งลงทับหัวมันแม่งยืนยิงเข้าชานอีสาน เด็กผิวจวัตี้ เอวหวานสัตว์อะ
เออเออ
กำลังมาละ
โจเจอ น่าจะตายเฮ้ยมัน
โอ้ยเราโดนผลัก โอ้ยเหี้ยเสาไฟ
อืมแล้วก็เดียว
ฉันชอบเล่นฮาศาสตร์ฉันชอบเล่นฮาศาสตร์ฉันรักฮาศาสตร์
โอ๊ย โอ้มันใช้ตูดมา โอ้
เอ้ย
อุ้ย
โอ๊ย ใจร้อน บ๊อบหยุดที่ไม่ค่อยดู
บ๊อบยืนอยู่ยิงติดกำแพงอย่างหนัก ยายแม่งจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยโอ้กูก็จะตาย
อุ้ย
ดันต่อนะคะ
คือดันเลยค่ะ
Welcome to Orbit
Welcome to Orbit
ไม่มีใครสนเธอเลยเหรอ ไม่มีใครสนเธอเลยเหรอ
ตลกไอ้เหี้ย
ซีนเหมือนอีตี้วันนี้เลยแคสซิดี้มาน่ะ
กูเปิดอันติมันใหญ่
Welcome to Orbit
อีดอกสนุกเกิน
เย้ฉันรักฮาศาสตร์ฉันรักอ๋อซีนมาซีนฉันแยกมาเดียวเวอร์อันนี้ แล้วก็ได้ทีมมาช่วย
คนเดียวกูวิ่งตามตูดมึงอยู่เนี่ย
หวานหว
ไม่คนเดียว